ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ยุ่งตลอดเวลา รู้สึกว่าใช้ชีวิตแบบ autopilot ไม่ค่อยจะมีพลังงานหรือแรงในการขับเคลื่อนชีวิต หรืออาจจะเป็นคนที่รู้สึกว่าชีวิตนิ่งอยู่กับที่ไม่ค่อยได้ขับเคลื่อนไปไหน คุณอาจจะต้องการได้ฟังคลิปนี้ก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับมิ้นอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้มิ้นจะพาทุกๆคนมาพูดถึงหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ที่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนังสือที่ค่อนข้างที่จะทรงพลังแล้วก็หนังสือเปลี่ยนชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะ นั่นก็คือ The ไฟว์ เอ เอ็ม Club นะคะ คลับสำหรับคนตื่นเช้า เป็นหนังสือที่ทรงพลังและทรงคุณค่ามากๆค่ะ เขียนโดยนักเขียนชื่อดังอย่างคุณโรบินชามานะคะ ที่มิ้นยกหนังสือเล่มเนี่ยมาพูดคุยกันในวันนี้ก็เพราะว่าเมื่อคลิปที่ สองสาม คลิปที่ผ่านมามิ้นมีการเกริ่นให้ฟังว่าเราตื่นมาตอนเช้าตื่นมาทำไมกันนะ ซึ่งชื่อหนังสือเล่มเนี่ยก็บอกอยู่แล้วว่า The ไฟว์ เอ เอ็ม Club นะคะ เป็นคลับสำหรับคนตื่นเช้า เราตื่นมากันทำไมนะตอนเช้า และหลายคนอาจจะเคยได้ยินก็ได้นะคะว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยส่วนใหญ่แล้วพอเราไปถามถึงอุปนิสัยของเขาเนี่ยเขามักจะมีนิสัยที่ชอบตื่นเช้าเหมือนๆกันค่ะ จริงๆแล้วช่วงเวลาในช่วงเช้าเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เงียบสงบและเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของวันนะคะ ในการที่เราจะได้ทำสิ่งที่ค่อนข้างที่จะต้องโฟกัส ต้องตั้งใจต้องมีสมาธิในการทำนะคะ ซึ่งวันนี้มิ้นเลยยกแนวคิดจากหนังสือเรื่อง The ไฟว์ เอ เอ็ม Club มาแชร์ให้คุณคุณทุกคนได้ฟังในคลิปนี้นะคะ มิ้นยกสูตร ยี่สิบ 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 มาให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังค่ะ ต้องใช้เวลาทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมงในช่วงเช้านั่นเองเนาะ ช่วงเวลา หนึ่ง ชั่วโมงที่นักเขียนคุณโรบินเขาได้เขียนไว้เนี่ย เขาแบ่งเป็น ยี่สิบ นาที ยี่สิบ นาที และ ยี่สิบ นาทีนะคะ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยจะเป็น หนึ่ง ชั่วโมงอันทรงพลังและสำคัญมากๆ ที่จะมีผลกระทบต่อวันวันนั้นของคุณอย่างมากค่ะ โดย ยี่สิบ นาทีแรกนะคะ เราจะเรียกกันว่า move ค่ะ หรือว่า movement นะคะ นั่นก็คือการที่เราได้มีการขยับร่างกาย มันจะเป็นการฝึกฝนทางกายนั่นเองค่ะ ถ้าคุณถนัดที่จะยืดเหยียดเฉยๆ คุณก็ลองทำไปเลย ยี่สิบ นาที ยืดเหยียดเบาๆ ยืดเส้นที่ขา ยืดเส้นที่แขน ยืดเหยียดบิดขี้เกียจขยับร่างกายนะคะ หรือใครที่ชอบทำโยคะแบบมิ้นเนาะ ก็แนะนำให้ทำสัก สิบ นาที สิบห้า นาทีนะคะ หรือใครที่เป็นสายแบบคาร์ดิโอหรือว่า เอช ไอ ไอ ที ในตอนเช้านะคะ อยากจะใช้เวลาสัก สิบ นาทีออกไปวิ่งเร็วๆ หรือว่าวิ่งจ็อกกิ้งอยู่ในบ้านก็ได้นะคะ คือช่วงเวลา ยี่สิบ นาทีแรกเนี่ย เป็นช่วงเวลาแห่งการขยับร่างกาย นอกจากจะช่วยให้เรากระตุ้นการไหลเวียนของเลือดเราเนี่ย ยังช่วยหลั่งสารอย่างโดพามีนและเซโรโทนินนะคะ เป็นสารแห่งความสุขที่จะหลั่งมาเวลาที่เรามีการขยับร่างกายเวลาเราออกกำลังกายด้วยเนาะ การที่เราตื่นมาจากตื่นมาตอนเช้าเนี่ย แล้วเราจะต้องไม่หยิบโทรศัพท์เลย ไม่เข้าไปดูสื่อโซเชียลมีเดียใดๆเลยนะคะ คือตื่นมาแล้วแล้วก็ลุกจากเตียงมาขยับร่างกายโดยทันทีนะคะ มันเป็นการเอาชนะตัวเองเป็นชัยชนะเล็กๆของวันนะคะ ยี่สิบ นาทีต่อมานะคะ นั่นก็คือการ reflect ค่ะ การ reflect เนี่ยมันก็คือการตกตะกอนการผนึกตกผลึกกับตัวเองนะคะ ว่าเรามีชีวิตที่เป็นยังไง ชีวิตเรายุ่งเหยิงเกินไปไหม เราไม่ค่อยได้มาฟังเสียงข้างในลึกๆของตัวเองหรือเปล่า ช่วงเวลา reflect เนี่ยจริงๆมินแนะนำให้ลองเขียนเป็น journal นะคะ หรือเขียน diary ออกมา คือการที่เราลองเขียนความรู้สึกของเรา หรือว่าประสบการณ์ในช่วงนั้นๆ หรือว่าในช่วงเวลาเนี้ยของเราว่า ณ ตอนเนี้ยชีวิตเราเป็นยังไงบ้างนะคะ ไม่แน่นะคะ คุณอาจจะได้เห็นอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวมาก่อนเลยว่าเรากำลังมีความรู้สึกนี้อยู่ กับความรู้สึกอัดอั้นตันใจ หรือว่าความรู้สึกที่มันเครียด เศร้าหดหู่ หรือว่าความรู้สึกกดดันในชีวิต หรือความคิดมากอะไรต่างๆนะ หรือแม้แต่ความรู้สึกที่มันปิติยินดี มีความสุข แฮปปี้ อะไรเงี้ย คุณก็สามารถเขียนลงไปในการ journal หรือการ reflection นี้ก็ได้นะคะ ซึ่งในช่วงเช้าเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อการ reflect หรือการตกตะกอนความคิดของเราอย่างมาก เพราะว่าคลื่นสมองของเราเนี่ยยังอยู่ในโหมดที่เป็นคลื่นอัลฟานะคะ นั่นก็คือโหมดที่จิตใจเรานิ่ง ร่างกายเรายังนิ่งสงบ แล้วก็ไม่มีสิ่งรบกวนเข้ามาเหมือนช่วงระหว่างตอนกลางวัน หรือว่าตอนที่เราไปทำงานเนาะ เป็นช่วงเวลาที่เราได้ชำระล้างทางจิตใจและจิตวิญญาณของเราไปในตัวนะคะ ในการเขียนมันออกมาหรือว่าการ reflect ด้วยการนั่งสมาธิเนาะ เพราะว่าอย่างตอน movement เราขยับกายไปแล้ว อันเนี้ยเรามาชำระล้างเรื่องทางใจของเราด้วยการ reflect กับตัวเองในช่วงเวลาที่มันเงียบสงัดมากที่สุดนะคะ และมาถึง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือ ยี่สิบ นาทีของคำว่า grow ค่ะ grow ที่แปลว่าเติบโตนะคะ ในที่เนี้ยคุณโรบินชาร์มาเขากล่าวถึงการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะ หลังจากที่เราได้ขยับร่างกายชำระล้างทางใจ เราต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และเติมป้อนข้อมูลให้กับสมองเราในตอนเช้านะคะ นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่มินแนะนำว่าการที่เราตื่นมาแล้ว เอาโทรศัพท์ไปไกลๆตัวก่อน อย่าเพิ่งไถโทรศัพท์ไถฟีดหน้าจอนะคะ เพราะว่าเราจะได้ไม่มีสิ่งที่เป็นสิ่งเร้าสิ่งรบกวนจากการที่เราจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆในแต่ละวันนั่นเองเนาะ คุณสามารถเอาหนังสือเล่มโปรดมานั่งอ่าน หาความรู้เพิ่มเติมหรือว่ามานั่งอ่านเพื่อที่จะอ่านให้จบเล่มได้ไวขึ้นนะคะ หรือคุณอาจจะกดฟังพอดแคสต์หรืออ่านบทความ หรือว่าดูข้อมูลอะไรที่มันเป็นการเรียนรู้ skill ใหม่ๆ หรือว่าจะเป็นการ upskill reskill อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามัน ทำสิ่งสิ่งนั้นแล้วมันเป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และเติมพลังสมองให้คุณในแต่ละวันนะคะ คุณโรบินเขาก็ได้กล่าวอีกว่า คนที่เรียนรู้ในทุกวันเนี่ยจะไม่มีวันตกยุคนะคะ ซึ่งเนี่ยมันเป็นคำกล่าวที่เป็นเรื่องจริงมากๆนะคะ ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่เราก็ควรที่จะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่ใช่ว่าเราจบมหาลัยมาแล้วเราจะต้องหยุดเรียนรู้นั่นคือไม่จริงเลย ในโลกของการใช้ชีวิตในทุกๆวันเนี่ย คุณน่าจะเห็นว่าสื่อโซเชียลมันทำให้เราได้เห็นข้อมูลอะไรที่มันแปลกใหม่หรือข้อมูลที่เราไม่รู้มีอีกมากมายนะคะ และโดยเฉพาะในการดูคลิปอย่าง YouTube เนี่ย คุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆในทุกๆวันใช่ไหมคะ เหมือนที่คุณเข้าเข้ามาดูคลิปมิ้นเหมือนกัน มิ้นเชื่อว่ามีอีกหลากหลายข้อมูลเลย หลากหลายสาระเลย ที่คุณเข้ามาดูแล้วคุณอาจจะรู้สึกว้าว นั่นเป็นสิ่งใหม่ๆเลยที่ฉันไม่เคยได้รู้มาก่อน นั่นแหละค่ะทุกคน อยากให้ใช้ช่วงเวลา ยี่สิบ นาทีสุดท้ายนี้นะคะ เป็นการเรียนรู้หรือว่าการอ่านหนังสือ การเพิ่มเติมสาระข้อมูลดีๆ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนี่ย มันไม่ได้เพียงแต่ทำให้คุณได้ป้อนอาหารดีๆให้กับสมองนะคะ แต่ว่ามันอาจจะจุดไฟหรือว่าเป็น inspiration จุดประกายแรงบันดาลใจเล็กๆให้กับการใช้ชีวิตของคุณเช่นกันนะ บางทีคุณไปอ่านเจอบทความดีๆ ไปอ่านเจอโค้ดหรือคำพูดดีๆเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกว่ามีแรงขับเคลื่อน มีแรงผลักดันในการใช้ชีวิตในแต่ละวันไปได้อีกนะคะ พอฟังดูแล้วเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงในตอนเช้าเนี่ย ฟังดูอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่จริงๆแล้วมันเป็นหนึ่งชั่วโมงที่ทรงพลังและมีคุณค่าอย่างมากนะคะ ในการที่เราจะกำหนดได้ว่าชีวิตของเราเนี่ยจะขับเคลื่อนไปในรูปแบบไหนนะคะ มินก็เลยอยากเชียร์และชวนเชิญให้คุณคุณทุกคนเนี่ยมาลองตื่นเช้าขึ้นสักหนึ่งชั่วโมงเผื่อเวลาก่อนออกไปทำงานออกไปใช้ชีวิตทำกิจกรรมในแต่ละวันนะคะ แล้วคุณจะค้นพบเลยว่าชีวิตของคุณเนี่ยขับเคลื่อนด้วยพลังดีๆ energy ที่ดีอย่างมากนะคะ คุณอาจจะค้นพบไอเดียความคิดสร้างสรรค์หรือสิ่งใหม่ๆที่คุณอาจจะไม่เคยรู้สึกถึงมาก่อนนะคะ กับการที่คุณได้เรียนรู้กับช่วงเวลา หกสิบ นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมงนี้ในตอนเช้าด้วยค่ะ มินก็อยากให้คุณจำง่ายๆนะคะว่า ยี่สิบ นาทีแรก move เพื่อร่างกายค่ะ ยี่สิบ นาทีที่สอง reflect เพื่อจิตใจที่เบิกบานค่ะ และ ยี่สิบ นาทีสุดท้ายนะคะ grow เพื่อสมองที่ดีขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นก็มาลองตื่นเช้าขึ้นสักหนึ่งชั่วโมงนะคะเดี๋ยวทุกคนมันอาจจะยากในช่วงแรก แต่คุณลองติ๊กวันตามปฏิทินหรือว่าลอง take note ไว้ก็ได้นะคะว่าทำได้กี่วันแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่งพอร่างกายคุณเริ่มชิน การปรับรูทีนของคุณทำได้ดีขึ้นเนี่ย คุณจะค้นพบเลยว่าฉันมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างมากนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเริ่มมีชีวิตที่ดี ก็ต้องปรับรูทีนตอนเช้าให้ได้ดีขึ้นนะคะ และถ้าคุณไม่อยากพลาดสาระดีๆนะคะ เกี่ยวกับสุขภาพ การกิน การออกกำลังกาย และ healthy lifestyle ต่างๆนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Better You กันไว้นะคะ และพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Have a good day ค่ะ